จะว่างอยากชวนให้มา วันงานพระธาตุ
ท่านสุขุมกันกาค่ะ ในนามของสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดแพร่นะคะ ขอต้อนรับเยาวชนและประชาชนทุกท่านที่เข้าร่วมกิจกรรมเดินวิ่งปั่นต้านโกงครั้งที่ 1 ในวันนี้นะคะ และดิฉันขอเป็นตัวแทนชาวแพร่ค่ะ ในการกล่าวต้อนรับทุกท่านสู่จังหวัดแพร่ด้วยความยินดียิ่ง ขอให้ทุกท่านมีความสุขตลอดระยะเวลาที่ได้พำนักอยู่ในจังหวัดแพร่
การทุจริตแห่งชาติจังหวัดแพร่
และหลัง
ร่วมกับชมรมสตรอง จิตพอเพียง ต้านทุจริตจังหวัดแพร่ สมาคมสื่อสารมวลชนจังหวัดแพร่ และชมรม นักวิ่งเพื่อสุขภาพจังหวัดแพร่ ได้จัดกิจกรรมเดินวิ่งปั่นต้านโกงขั้นหนึ่งขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เยาวชนและประชาชน เกิดจิตสำนึกในการต่อต้านการทุจริต อีกทั้งส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนหันมาออกกำลังกาย ซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญในการสร้างเสริมสุขภาพกายและสุขภาพจิต ตลอดจนเพื่อหาทุนในการสนับสนุนกิจกรรมและการ
นายกสมาคมกีฬา แห่งจังหวัดแพร่ แขกผู้มีเกียรติ คณะกรรมการดำเนินงาน สื่อมวลชน ตลอดจนเจ้าที่ผู้เข้าร่วมกิจกรรม และผู้ร่วมกิจกรรมทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม เดิน วิ่ง ปั่นต้านโกงครั้งที่หนึ่งในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานเป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งที่การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ นอกเหนือจากจะเป็นการส่งเสริมให้ทุกเครือข่าย ได้เกิดจิตสำนึกในการต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบแล้ว
ครับอันนี้ท่านตั้ง ท้องนะครับเพื่อ เป็นโชคเป็นชัยก่อนนะครับแต่ยังไม่ปล่อยตัวนะครับ
หน้าที่ และประกอบอาชีพ ด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต หน้าที่ในทางมิชอบ จะยึดมั่นในหลักคุณธรรม จริยธรรม
ขอขอบคุณคุณทั้งเทียนนะครับที่ได้เก็บตังค์100
จะต่อต้าน
บาทนะครับของใครตกนะครับมารับได้ที่พิธีกรนะครับ
บ่มีใครไปเอากับพิธีกรอย่าคิดเลย
สองของชัยลั่นปล่อยตัวนักวิ่ง
ครับ ขอให้ท่านโชคดีนะครับ ขอให้ท่านโชคดี ทุกท่านนะครับ 10.5 กิโลเมตร โอ้ ไม่พลาด
500 กว่าชีวิตอะไรจะปานนั้นนะครับ
สุดยอด สุดยอด
ยอดเลยครับ ขอให้ทุกท่านจงถึงนะจุดฟินิชนะครับ โดยปลอดภัยนะครับ พี่น้องครับ พร้อมกันนะครับ นับ ห้า สี่ก็สี่ สาม สอง ของชัยลั่น ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ จงมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์ แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ 500 กว่าชีวิตนะครับ ขอให้ถึงเส้นชัยโดยสวัสดิภาพทุกๆ เส้นทาง อ้าว กรรมการ ลำดับชนะเลิศที่ 1 ได้แก่คุณนุช ศรีสิทธิพจน์ แพร่ โอ้ สุดยอด สุดยอด ครับ ขอขอบคุณ